ก็กราบ สวีดัสสวัสดีทุกท่านครับผมก็พบกับธงชัยเช่นเคยครับวันนี้นะครับวันที่ 20 นะครับเดือน 8 เนาะก็ประมาณ 4:30 นนะครับ วันนี้นะครับผมนำเล่นรอบบ่าย 3 โมงนะครับ แล้วผมทำเอาสูตรนะครับ เอาสูตรเข้าไปเล่นนะครับ เข้าไปเล่นในการไลฟ์นะครับรอบบ่าย 3นะครับ ดันเข้าไป7ไม้ติดนะครับโดยไม่ผิดเลยนะครับ นะครับก็นะครับบางคนนะครับขอมาแล้วนะครับในกลุ่มผมก็แจกไปแล้วแหละนะครับ วันนี้ผม ใจดีแล้วกันนะครับช่วยทุกคนนะครับเอาสูตรตัวนี้นะครับมาแจกจ่ายให้ทุกคนเอาไปเล่นเลยนะครับเอาไปใช้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ การใช้สูตรนะครับนะครับ วิธีแรกเลยนะครับคือนะครับเราต้องหา เขาไพ่แบบ ไม่เกิน3ตัด แบบนี้นะครับไม่เกิน3ตัดและนะครับต้องมีการเล่น ไม่ต่ำกว่า18ตาคือ3แถว ขีดก็ไม่ตรง3แถว อย่างเงี้ยครับหรือไม่นะครับ ใครมั่นใจนะครับ2แถวแรกก็จัดเลยครับอย่างต่ำต้องมี2แถวนะครับง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นเลยคือเขาไพ่แนวนอนที่นี้คือนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ ไม้แรกนะครับสูตร ให้มานะครับ แดงแดง แดงแดงต้องไปอะไรต้องไปน้ำเงินไม้นี้ผิดใช่ไหมครับโอเคผิดไม้แรกนะครับก็นะครับรอก่อน ไม้ที่2นะครับเราก็อ่านมาเลยน้ำเงินน้ำเงินสูตรให้ไปอะไรให้ไปแดงใช่ไหมครับน้ำเงินน้ำเงินสูตรให้ไปที่แดง เนี่ยไม้นี้ถูก อันนี้ก็น้ำเงินน้ำเงินให้ไปแดงถูกอีกแล้ว นะครับ แดงแดงนะครับแดงแดงให้ไปน้ำเงินนะครับ ถูกครับ น้ำเงินน้ำเงินให้ไปที่แดงก็ถูกอีกครับ นะครับแดงน้ำเงินน้ำเงิน แดงน้ำเงินน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินไปน้ำเงิน ก็ถูกอีกครับ มาแถวแรกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลบก่อน ถูกมายาวใช่ไหมครับ แดงแดง ไปน้ำเงิน น้ำเงินแดง ให้ไปแดง2ไม้2ไม้ ถูกอีก นะครับ เราก็ไม้นี้ก็รอ รอรอรอคืออ่านตรงนี้นะครับปุ๊บไม้นี้ต้องแทงไปที่ น้ำเงินนะครับ น้ำเงินตรงนี้ แค่นั้นครับผม นี่คือวิธีใช้สูตรนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับให้ดูเลยครับ หลังจาก ไลฟ์แล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับเราก็เลือกห้องเลยนะครับไม่เกิน3ตัด ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว1ห้องเดี๋ยวผมไปดูห้องเอเชียก่อน นะครับ ผมจะไปดูห้องเอเชียก่อนนะครับ โอ้โหไม่น่าเล่นโอ้โหเสมอบ่อยเกินนะครับเสมอบ่อยก็ไม่น่าเล่นนะครับ โอเคเราไป ยุโรปดีกว่า โอ้โหมันก็ยังเล่นไม่ได้ต้องรออีก2ไม้นะครับผมเห็นแล้วนะครับ ห้องนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ E03 นะครับ นี่ไงเห็นไหมครับ ไม้นี้นะครับสูตรเข้ามาแล้ว2ไม้นะครับเห็นไหมครับ ไม้นี้ผมจะเล่นเลยไปที่น้ำเงินนะครับ500 บาท หลายคนนะครับต้องการนะครับแนวทางนะครับหรือ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ผมก็ช่วยได้เท่านี้นะครับบางคนนะครับเล่นยังไม่เป็นเลยนะครับ ก็จะมีสูตรที่ไม่ต้องอ่านเขาไพ่ก็มีนะครับ ใครสนใจทักมาเลยครับ โอ้โห7แต้มสวยกงเข้าไป เยี่ยมมากครับผมบวกมา1ไม้นะครับ บวกมา1ไม้นะครับไม้ที่2ไป แดงน้ำเงิน ผมจำขึ้นใจครับไปที่น้ำเงินครับผม นะครับ นี่คือเล่นให้ดูสดๆเลยนะครับหลังจากสอนการใช้สูตรแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่ต้อง ให้ยากนะครับตอนนี้ผมแจกฟรีแล้วกัน แจกไปเลยนะครับช่วยทุกๆคนนะครับ ตอนแรกนะผมอยากให้เข้ามาในกลุ่มผมก่อนนะครับอยากให้เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมผมถึงจะแจกสูตรให้นะครับ แต่ในกลุ่มน้ำเล่นก็โอ้โหเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ย ถูกกันแบบ ยาวๆเลยครับ7ไม้ติดนะครับในกลุ่มนะครับวันนี้บ่าย 3 โมงนะ หลักฐานผมมีนะครับเนี่ย โอ้โหสบายนะครับวันนี้ โอ้โหป๊อกแปดหรือเปล่าโอ้โห7แต้มนึกว่าป๊อก กงอีกที กงอีกที โอ้โห2ไม้ติดครับผม2ไม้ติดเลยไหมครับใช้ดีมากๆครับผม สำหรับตอนนี้นะครับสำหรับค่าย SA นะครับเข้าดีมากๆครับผม โอเคนะครับเสมอแดงนะครับ เสมอแดง เสมอแดงเห็นไหมครับ ให้ไปน้ำเงิน ไปน้ำเงินนะครับ แพ้น้ำเงินนี่ครับผม ถ้าถูกไม้นี้ผมก็จะหยุดนะครับ นี่คือการเล่นสูตรนะครับ3ไม้5ไม้พอครับผมอย่าเล่นเยอะครับ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปหรือใครอยากเล่นต่อครับให้รอดูก่อนนะครับถ้าถูกมา3ไม้ติดแล้วนะครับ บางคนเล่นหนักนะ3ไม้ติดโอ้โหเล่นไม้ละหมื่นกำไร 30,000 แล้วครับพูดตามเนื้อผ้านะครับถ้าใครทุนน้อยค่อยๆไต่ก็ได้ครับไม่ต้องรีบ สามารถเล่นได้ตลอดนะครับไม่มีเวลาจำกัดด้วย โอ้โหป๊อก9ครับผม3ไม้ติดครับผม ก็มาดิครับ ไม่มีสูตรไหนเจ๋งไปสำหรับสูตรนี้แล้วครับ สุดๆครับผม สูตรก็ยังให้ไปที่น้ำเงินอีกนะครับเราจะเล่นดีไหมนะครับแต่ผมอ่ะพอแล้วแหละนะครับโอเค อ่ะเอาอย่างนี้อีก200ให้มันเป็น กลมๆ 15,000แล้วกันโอเคไปนะครับ เราไม่โลภนะครับ ตั้งเป้านะครับ มีวินัยในตัวเองนะครับ โอเคครับผมแค่นี้เราก็ เอาชนะ การเล่น บาคาร่าออนไลน์ไปแล้ว 70-80% นะครับ โอกาสที่เราจะชนะมันนะครับ ถ้าถูกไม้นี้ขอเป็นไม้ที่4แล้วกันนะครับ เขาไพ่ที่มันเป็นแบบ3ไอ้ที่มัน4ไหลมาแบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะครับบางทีมันจะมีจังหวะของมันแต่มันดันเข้ากับสูตรของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับมันเสมอเราควรรอนะครับรอหรือเปลี่ยนห้องนะครับง่ายๆครับผมโอเคครับผมก็จะพอแล้วแหละนะ ไม่อยากเสี่ยงแล้ว นะครับ โอเคครับผม ใครสนใจนะครับ เว็บดีๆแบบนี้นะครับสูตรดีๆแบบนี้ด้านล่างนะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ